สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ในรายวิชางานเขียนแบบเครื่องกล ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ กับโปรแกรมนะครับ solid work นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการสร้างชิ้นงานโดยใช้คำสั่งที่หลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ ชิ้นงานนะครับส่วนใหญ่ครูก็เอามาจากใน Google นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็บางคลิปก็เอามาจาก YouTube นะครับ มี คนที่เขียนแบบนะครับเขามา ทำการสาธิตมาการวาดให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ครูก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับที่ เขียนแบบให้เป็นแนวทางสำหรับการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาต่อไปนะครับ มาวันนี้นะครับครูก็จะมาพานักเรียนวาดชิ้นงานตัวนี้ครับผม เป็นชิ้นส่วนนะครับที่ ก็ไม่ถือว่ายากนะครับนักเรียนง่ายๆเดี๋ยวมาดูแบบกันแล้วกัน ชิ้นงานนะครับมองจากทางนี้นะครับ จะเป็นชิ้นงานด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เราก็จะสร้างโดยใช้ขนาดคือ 125 คูณกับ 50 ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มสร้างกัน ก็ไปที่กระดาษนะครับ new นะครับเลือกชิ้นงาน part นะครับโอเค สร้างจาก front plane ครับนักเรียน normal to เราก็จะทำการสเก็ตนะครับ ชิ้นงานครูจะเลือกเป็น สี่เหลี่ยมจาก center แล้วกัน เอา ลูกศรมาชี้ตรงกลางนะครับ เป็นจุดวงกลม ลากออกมา ใส่ขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ อยู่ที่ 50 ส่วนตัวล่างก็เป็น 125 โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ยืดชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวขอดูแบบต่อ ชิ้นงานจะมีความยาวอยู่ที่ 200 นะครับนักเรียนตามแบบนะครับยืดออกไป 200 คำสั่งที่ใช้คือ Feature นะครับ Extrude Boss นะครับ ชิ้นงานเราให้ไปข้างหลังแล้วกัน มาที่ Direction 1 นะครับทำการ reverse ไปด้านหลังนะครับ ชิ้นงานนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 200 นะครับ โอเค ต่อมานะครับครูจะทำการตัดตรงนี้ครับ จะเป็นรูปเหมือนกับตัว U แล้วกันเนาะ ทำการเลือกคำสั่ง normal to เรามาสร้างก่อนเลยนะครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมครูจะเลือกเป็นแบบ corner นะครับ จากด้านมุม โอเค ให้ตรงเส้นล่างแล้วก็ลากออกไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแบบกัน สี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับนะจะมี ระยะห่างคือ 25 25 นะครับ แล้วก็มีความยาวคือ 75 โอเคครับ ตรงนี้ความสูง 25 ระยะห่างคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ เส้นนี้ครับ 25 ส่วนตรงนี้เลือกเป็น 75 โอเคเดี๋ยวจัดเส้นให้สวยงามนะครับ คำสั่งต่อไปนะครับก็จะเป็นคำสั่งนะครับในการตัดนะครับ ตัดก็เป็น Feature Extrude Cut นะครับ กดเข้าไป เรากดที่โล่งๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดปุ่มลูกศรครับที่คีย์บอร์ด ไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง ทางลงหนึ่งครั้งเราก็จะได้เห็นชิ้นงานคร่าวๆนะครับว่า เราจะตัดยังไง อันนี้ตัดทะลุแล้วกันครูขอเปลี่ยนเป็นแบบ through all นะครับ through all direction 1 through all คือทะลุนะครับ แล้วกดถูกไป ชิ้นงานก็จะโดนตัดแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมาเราจะวาดจากด้านข้างนะครับ ตัวนี้ครับ กดตรงที่ด้านข้างแล้วก็มา normal to ชิ้นงานจะเป็นสเก็ตนะครับ สเก็ตเส้นโค้งๆนะครับ กดคำสั่งลายลากขึ้นไปครับ โอเค ให้ตรง ถ้าตรงจะมีเหมือนกับตัวเส้นเล็กๆสีเหลืองขึ้นมา คราวนี้จะวาดส่วนโค้งเราไม่จำเป็นต้องวาดใช้คำสั่งวงกลมหรือโค้งก็ได้นะครับ เราเพียงแค่ลากออกไป ดึงกลับเข้ามาแล้วลากเฉียงๆครับ รู้สึกว่าของครูจะผิดทางขออภัย เดี๋ยวแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง F10 ก่อน โอเคครับ เอาใหม่ ลาก กลับเข้ามาแล้วลากขึ้นไป เอ๊ะทำไมไม่โค้งให้ครูล่ะ เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ต้องไม่ผิดพลาดแน่ๆเลย อ่ะลองใหม่อีกรอบหนึ่งสิ ลาก กลับ มันโค้งผิดทางนักเรียนมันไม่นั่น อ้าวทำไม เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนักเรียน น่าจะเกิดที่ครูคลิกจุดเนี่ยแหละ ลากขึ้นไป ดึงกลับมา จุดมันโค้ง เล็กจัง น่าจะได้เนาะ เอาใหม่อีกรอบสิ อ๋อรู้แล้วครูกดจุดตรงนี้ซ้ำสองรอบนักเรียน มันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเค ลากขึ้นไป หน้าโอเคครับได้แล้ว กดลงมานะครับให้ตรง โอเค เกิดจากความผิดพลาดของครูครูกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วปล่อยครับจึงกดค้างเลย อ่ะมาดูรัศมีกัน รัศมีของมันอยู่ที่ R 35 วงกลม 40 โอเคครับ ตรงนี้ครับ ตรงขอบนี้ โอเค เกือบถูกครับ36อ่ะ ปรับเป็น 35 วาดวงกลมตรงนี้ครับ ความสูงวงกลมกับขอบอันนี้อยู่ที่ 35 แล้วก็วงกลม 40 โอเค ใช่ไหม มาดูกัน โอเค ถูกต้องนะครับ คราวนี้เราก็จะมาวาดเส้นปิดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการยืดชิ้นส่วน โอเค ทำการ feature นะครับ extrude boss มาดูซิว่าชิ้นงาน อ๋อ ชิ้นงานเราไปคนละทางกันครับ เราก็มาที่คำสั่ง reuse ไปทางนี้ โอเค หมดเข้ามากูลืมดูแบบ เท่าไหร่ โอเค 50 นะครับ 50 Feature Extrude เข้ามาตรงนี้ 50 Enter ถูกต้อง โอเค เราก็จะได้เส้นประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะวาดเป็นเหมือนกับเส้น เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ตัวนี้มีระยะห่างอยู่ที่ 70 สัมผัสกับผิวพอดี โอเคครับ เราก็หมุนชิ้นงานครับ มาฝั่งนี้กด normal to ชิ้นงานเราเป็นสเก็ตนะครับ สเก็ตเส้นลายก่อนแล้วกัน ลากไปก่อน โอเคครับ ใส่ระยะก่อนก็คือระยะของเราก็คือจากจุดนี้มาจุดนี้ 70 โอเคครับ ต่อมาเราก็มาจัดเส้นให้มันโดนผิวสัมผัสแบบ tangent หรือเปล่า ไม่ถูก นิดหนึ่ง โอเคยัง ได้ละนะครับ เราจะวาดชิ้นงานนะครับ เพื่อทำการ extrude ออกไปนะครับ ชิ้นงานก็ต้องมีเส้นครบทั้ง 3 ด้าน เราก็วาดเส้นตรง เส้นตรงและเส้นโค้ง 3 ครั้งนะครับ หรือไม่เราก็ใช้วิธีนี้ครับ ก็คือคำสั่ง convert นะครับ convert กำหนดเส้นขึ้นมา เส้นไหนบ้าง เส้นนี้อ้างอิงแบบตรงนี้นะครับ เส้นตรง เส้นโค้ง โอเค 3 เส้นนะครับ กดถูกครับ คราวนี้เราก็ได้เส้นเป็นแบบปิดแล้วนะครับ ตัดเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกคำสั่งคือ trim ครับ เป็นรูปกรรไกร เลือกตัวแรกครับ power trim ตัดตัวนี้ครับ1เส้น ตรงนี้เลยไป2เส้น แล้วก็มาตรงนี้ครับ3เส้นโอเค กดถูกต้องไป ตัดครบแล้วเราก็ทำการ feature ขอดูแบบก่อน แบบของเราคือ30ความหนาของนี้30นะครับ ตรงนี้ Feature Extrude Boss นะครับ คลิกตรงนี้ครับ โอเค คลิกโล่งๆหนึ่งครั้ง แล้วก็หมุนดู เห็นว่าชิ้นงานเราไปคนละทาง reverse กลับมา ลดขนาดเป็น 30 ถูกต้อง โอเคนะครับ ชิ้นงานก็จะได้ แบบนี้นะครับ เหลือมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ครับ เราก็ทำการ normal to ไว้ มาดูแบบกัน ชิ้นงานฝั่งนี้เป็นการเจาะนะครับ เป็นการเจาะ เราเจาะสี่เหลี่ยมก่อนละกัน 40 คูณ 20 ระยะห่างคือ 80 ก่อน แล้วเราค่อยมาวาดเป็น ลักษณะสามเหลี่ยมเนาะ แล้ว extrude ปิดเป็นรูปนี้แล้วกัน โอเคครับ ใช้คำสั่งเป็น สี่เหลี่ยมแบบ corner นะครับ วาดก่อนขึ้นมาก่อน โอเค ทับไม่ตรงเส้น แบบหนึ่ง โอเคครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ 40 จุดนี้ถึงจุดนี้ 80 โอเคครับ Feature เจาะเข้าไปนะ Extrude Cut ครับ กดโล่งๆหนึ่งครั้ง หมุนลูกศรดูให้เห็นระยะ โอเค เราเข้าไป 20 ลดลงเป็น 20 ไม่ต้อง reverse นะครับ มันถูกแล้ว กดถูกต้องไป โอเคครับใกล้แล้วครับ ชิ้นงานเราใกล้เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะวาดตรงนี้ครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ extrude ปิด เราก็จะได้ทันที คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ normal to แต่ว่า มันบังเรา เราใช้ตัวนี้ครับ ทำการ เลือกแบบเป็นแบบโปร่งๆแล้วกัน โอเคครับ มา sketch line นะครับ เส้น ลากจากจุดมุมนะครับนักเรียน ลากขึ้นมาตรงนี้มุม ลากลงมาตรงนี้ แล้วก็ปิดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม โอเคครับ แล้วมาดูว่าเราวาดถูกทิศทางไหม โอเคนะครับนักเรียน ถ้าถูกจะเป็นแบบนี้ ถ้าผิดก็คือจะมาวาดตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้แทน ซึ่งผิดก็ให้ลบ แล้วก็ คลิกตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำแบบครูนะครับ ให้มันโปร่งๆ แล้วก็มาวาดดู กลับมาเหมือนเดิม คำสั่งที่ใช้ก็เป็น feature นะครับ feature extrude boss นะครับ โอเคครับชิ้นงานเราก็จะมาตรงนี้ระยะห่างคือ 40 นะครับ โอเคครับถูกต้องไป มา isometric ซิ โอเคนะครับชิ้นงานเราก็ ถูกต้องนะครับตามแบบ โอเคนะครับนักเรียนหลังจากดูวีดีโอเสร็จแล้วนะครับก็ให้นักเรียนเรา ลงมือปฏิบัติตามนะครับถ้ามีข้อสงสัยยังไงยกมือขึ้นนะครับเดี๋ยวครูจะไปเดินไปดูให้คำแนะนำคำชี้แนะนะครับ โอเคขอจบการสอนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ